สวัสดีครับที่จบลงไปเมื่อกี้นี้ก็คือการเป่าแคนลายมโหรีเขมรถิ่นไทยห้าเป็นสำเนียงอีสานใต้เพลงนี้บรรเลงโดยคณะก้องสุรินทร์ขึ้น YouTube ตั้งแต่วันที่สิบกันยายน ปีสองพันสิบหก ตอนนี้มีคนเข้าดูแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อย กว่าครั้งนะครับทำไมถึงเอาเพลงนี้มาสอนเพราะว่าโน้ตมันสั้นๆมีแค่สองบรรทัดเล่นวนไปวนมาของคณะก้องสุรินทร์นี่เขาก็เล่นความยาวสิบนาทีนะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องๆเล่นลายพวกนี้ได้ก็เอาไปผสมกันกับลายอื่นๆที่ผมเคยสอนมานะครับก็จะสามารถไปรับงานแห่งานอะไรได้ที่สอนนี่ก็คืออยากให้เล่นได้อย่างหลากหลายนะครับเวลาเราไปเล่นจริงๆนี่ไม่ใช่ว่าพอเขาขอสไตล์นี้มาก็เล่นไม่ได้ครับเราต้องฝึกต้องซ้อมเยอะๆสำหรับคนที่รักในด้านนี้เขามีคำกลอนนะครับเจ็ดวันเว้นดีดซ้อมดนตรี อักขระห้าวันหนีเนิ่นช้า สามวันจากนารีเป็นอื่น หนึ่งวันเว้นล้างหน้าอับเศร้าหมองสีเนื้อความของกลอนก็คือการเล่นดนตรีนี่ต้องซ้อมอยู่เรื่อยๆเราจะต้องซ้อมบ่อยๆหาโอกาสแสดงบ่อยๆอาจจะในวงหมู่ญาติเพื่อนฝูงอะไรเสร็จแล้วค่อยไปแสดงงานใหญ่ๆเราต้องเริ่มจากจุดเล็กๆก่อนนะครับแล้วก็อย่าไปท้อใจ สมัยผมเป็นหนุ่มผมก็ โดนพ่อต่อต้านเหมือนกันนะครับตอนนั้นผมฝึกเป่าขลุ่ยยังยังไม่ได้เล่นแคนตอนนั้นยังไม่มีตังยังไม่มีเงินซื้อแคนผมฝึกเป่าขลุ่ยฝึกเป่าขลุ่ยเป่าได้หลายเพลงนะครับตอนนั้นอาจารย์เจริญชัยชนไพโรจน์ อาจารย์มหาวิทยาลัยมหาสารคามนะครับเป็นคนร้อยเอ็ดนี่แหละท่านไปจบด็อกเตอร์มาจากประเทศฝรั่งเศสไปเป่าแคนอยู่ฝรั่งเศสได้เงินเยอะแยะส่งตัวเองเรียนหนังสือ ท่านก็มาเขียนโน้ตขลุ่ยเล่มสีขาวๆมีคนนั่งอยู่บนหลังควายเป่าขลุ่ยผมก็เอาหนังสือเล่มนั้นแหละมาฝึกเป่า ฝึกเป่าตามโน้ตโน้ตไหนอ่านไม่ออกก็ไปถามรุ่นพี่เขาที่เขาเรียนเอกดนตรีเขาเห็นความตั้งใจของเราความนอบน้อมถ่อมตนของเรานะครับพี่ๆเขาก็จะสอนวิธีเอื้อนเสียงวิธีอะไรให้ทีนี้ผมก็มาฝึกเป่าอยู่บ้านตอนปิดเทอม พ่อผมบอกผมว่ายังไงรู้ไหม <laughs> โอ้ย น่าน้อยใจมากเลยพ่อบอกว่า กูก็เห็นแต่พวกขอทานล่ะไปหานางเป่าคุยเป่าแค้นอยู่น้ำข้างถนนเราก็เอามีขันใบหนึ่งมาว่างไว้ทั้งหน้าว่าซั่น <laughs> อันนี้คือพ่อผมเป็นคนพูดกับผมโดยตรงเลยนะนี่ แต่ญาติญาติคนอื่นเขาก็ส่งเสริมนะครับเพราะว่าตระกูลผมนี่ มีนักดนตรีเยอะ ทางปู่ผมก็มีนักดนตรีเยอะ ทางยายทางตาผมก็มีนักดนตรีเยอะนะครับ ก็เลยได้เชื้อได้แถว ก็เล่นดนตรีได้เกือบทุกชิ้นนั่นแหละแรกๆก็ฝึกเล่นดนตรีไทยก่อนพอเล่นดนตรีไทยได้แล้วก็มาเล่นดนตรีพื้นเมือง ดนตรีพื้นเมืองชิ้นแรกที่ผมเล่นก็คือพิณนะครับผมก็เคยเล่าไปแล้วแต่ทีนี้จะเล่าว่าทำไมผมถึงได้เป็นตัวตั้งตัวตีในการตั้งวงแคนของวิทยาลัยครูบุรีรัมย์นะครับ สมัยก่อนยังไม่มีนะครับเป็นพวกผม <laughs> เป็นคณะก่อตั้งขึ้นมาเรียกว่าชุมนุมไทยอีสาน สาเหตุที่ได้ตั้งก็คือไปเรียนปีแรกใช่ไหมไปเรียนปีแรกนี่ตอนเทอมเทอมปลายนี่มันจะเข้าเป็นหน้าหนาว เขาก็จะมีกีฬาภายในวิทยาลัยเขาก็จะแบ่งเป็นเป็นกลุ่มกลุ่มสีเป็นไอ้กลุ่มอะไรต่างๆเสร็จแล้ววันสุดท้ายนี่เขาก็จะมีการปิดงานกีฬาจะมีการเดินขบวนพาเหรดพวกผมนี่ก็เลยทำเป็นไอ้ชุดไทยอีสานขึ้นมาใส่เสื้อหม้อห้อมกางเกงขากล้วยนะครับบางคนก็มีหมวกมีอะไรมีผ้าขาวม้าคาดพุงผมดีดพิณแล้วก็มีเพื่อนอีกหลายคนมีด็อกเตอร์เทวรัตน์โตไทยะเป่าแคนคุณสังวานนะครับจำปาสุขคนอำเภอพนมไพรก็เป่าแคนแล้วก็มีอีกหลายคนอยู่สามสี่ห้าคนคนหนึ่งก็ตีกลองนะครับกลองโทนเสร็จแล้วเราก็เข้าขบวนแห่เราอยู่ท้ายๆของกองพาเหรดพวกอื่นเขาก็เดินพาเหรดกันไปตามเสียงของวงดุริยางค์นะครับ ทีนี้เล่นไปได้สักพัก คนที่เดินตาม ขบวนพาเหรด พากันหันมาฟ้อนกับวงของพวกผมทีนี้ฟ้อนไม่ยอมไปไหนอยู่ตั้งนานทีนี้อาจารย์ก็มาไล่ให้เดินไปตามขบวนพาเหรดเพื่อจะไปทำพิธีปิดรุ่งเช้าขึ้นมาปรากฏว่าอธิการบดีเรียกพบผมกับด็อกเตอร์เทวรัตน์ตอนนั้นยังยังไม่ได้ชื่อว่าด็อกเตอร์เทวรัตน์ ชื่อว่าเทียนโตไทยะ เทียนโตไทยะนี่ตอนหลังมาเขาได้เป็นศึกษาธิการจังหวัดเลย แล้วก็เป็นผู้อำนวยการเขตพื้นที่ของหลายจังหวัดเรียกผมกับ ด็อกเตอร์เทวรัตน์โตไทยะไปพบ แม่มึงมีเรื่องอย่างอีกเนาะบาดนี้เพราะว่าผมผมก็หวั่นใจนะครับกลัวจะมีเรื่องมีราวอีก ผมก็ไปกับด็อกเตอร์เทวรัตน์โตไทยะ ท่านอธิการบดีก็เลยบอกว่าไอ้ที่พวกนายทำเมื่อวานนี้เนี่ยท่านชอบใจท่านอยากส่งเสริมแบบนั้นถามว่าถ้าให้ตั้งวงนี่จะใช้เงินงบประมาณเท่าไหร่ผมก็มองหน้ากันกับดอกเตอร์เทวรัตน์เขาปรึกษากันว่าเราเอาของที่มีอยู่แล้วก็ไปซื้อเพิ่มก็คง ใช้งบห้าพันท่านก็เลยอนุมัติเงินให้เลยห้าพัน พอวันหยุดพวกผมก็รีบกลับมาที่ร้อยเอ็ดสองคนกับดรเทวรัตน์ตัวทยะตอนนั้นชื่อว่าเทียนนะครับเทียนตัวทยะรีบกลับมาสั่งแคนห้าเต้านะครับแคนเขาเรียกเป็นเต้า สั่งแคนทีนี้ถ้าจะไปสั่งกับเจ้าเดียวนี่กลัวมันจะช้ากลัวมันจะเสียเวลานานเจ้าแรกก็เลยไปสั่งกับช่างสีช่างสีนี่อยู่ที่บ้านหนองตะไก้ไปสั่งกับช่างสีนี่สามเต้าโดยเอาเสียงดนตรีสากลไปเทียบเป็นแคนคีย์เอไมเนอร์นี่แหละเสียงเท่ากับดนตรีสากลนี่แหละอีกสองเต้านี่ไปสั่งกับพ่อใหญ่เฮืองบ้านหนองตอ ส่วนพิณนั่น ผมก็ขโมยเอาของน้าไป <laughs> กับเอาพิณผมที่ไปขโมยไม้ลงเลื่อยมานะครับ ที่ไปขโมยไม้ลงเลื่อยมาทำพิณเนี่ยที่ผมเล่าในคลิปเกี่ยวกับการดีดพิณน่ะ ส่วนเบสส่วนอะไรก็ เอาของวิทยาลัยครูก่อนซ้อมทุกวันตอนเย็นเลิกเรียนมาก็มาซ้อมกัน อาจารย์ที่ควบคุมการซ้อมก็คือด็อกเตอร์เฉลยภูมิพันธ์นะครับตอนนั้นท่านก็ยังเป็นอาจารย์หนุ่มๆอยู่ <laughs> จบปกศสูงมาจากวิทยาลัยครูมหาสารคามใหม่ๆตระกูลภูมิพันธ์นี่เป็นตระกูลนักดนตรีนะครับอย่างอาจารย์ด็อกเตอร์สุพรรณีนี่ท่านก็เป็นอาจารย์ดนตรีทีแรกก็อยู่วิทยาลัยครูสุรินทร์ก่อนเสร็จแล้วตอนหลังมาท่านก็ย้ายไปอยู่ที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามอาจารย์ด็อกเตอร์สังคมภูมิพันธ์อย่างเงี้ยที่สอนวิชาเทคโนโลยีเกี่ยวกับการถ่ายภาพยนตร์การถ่ายภาพถ่ายอะไรให้ผมนี่ตอนผมเรียนปริญญาโทเอกเทคโนท่านก็เป็นมือแซกโซโฟนนะครับช่วงนั้นมันธาตุพนมถล่มพอดีธาตุพนมถล่มพังลงมาพวกผมก็ไปหาเปิดวิกแสดงตามโรงหนังหาเงินไปช่วยในการทำนุบำรุงบูรณะสังขรณ์ธาตุพนมอันนี้ก็คือที่ไปที่มาว่าทำไมผมถึงมาเล่นดนตรีไทยมาเล่นดนตรีพื้นเมือง ก็คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นสายเลือดเพราะว่าตระกูลของเรานี่ ทั้งทางปู่ทั้งทางตาทางยายก็มีแต่นักดนตรีมีแต่ศิลปิน เป็นนักแต่งกลอนลำผมก็แต่งกลอนเก่งนะ ผมมีงานเขียนของผมที่ผมแต่งเป็นบทร้อยกรองไปจดลิขสิทธิ์ไว้เป็นเล่มนะ อันนี้ก็คือประวัติที่ไปที่มาของผม ก็อยากให้น้องๆนี่หมั่นฝึกซ้อมนะครับ เอาทีนี้เรามาดูโน้ตกัน โน้ตก็ไม่ยาวนะครับแต่ที่ผมทำไว้นี่มันจะมีสี่บรรทัดแต่จริงๆแล้วมันคือสองบรรทัดเท่านั้นแต่ผมไม่อยากใส่วงเล็บเพราะว่าบรรทัดที่หนึ่งนี่มันเล่นสองครั้งนะครับผมก็เลยทำเป็นโน้ตตัวสีดำเอาไว้ บรรทัดที่สองนี่ ก็เล่นสองครั้ง มันก็เลยเป็นสี่บรรทัดตามที่เห็นในรูป รวมแล้วก็มีแค่สี่วลี เอาเรามาดูวลีที่หนึ่งก่อนนะครับวลีที่หนึ่ง ถ้ายังไม่คล่องก็ยังไม่ต้องเป่าตัวสีแดงนะครับ ถ้ายังไม่เป่าตัวสีแดงมันก็จะเป็น มันก็จะเป็นเลเลโดลาลาโดเล เลเลโดลาลาโดเล มันจะไม่เหมือนกับของคณะก้องสุรินทร์เล่นเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมเขียนโน้ตนี่ผมให้มันออกสไตล์แคนนิดหนึ่งแต่มันก็จะเข้ากันเป๊ะเหมือนกันคือผมจะเล่นลูกละเอียดขึ้นมา เลเลโดลาลาโดเล ถ้าเป่าคล่องแล้ววลีที่หนึ่งนี่ถ้าเป่าคล่องแล้วเราก็จะเป่าโน้ตตัวสีแดง มันก็จะเป็น ซอนเลเลโดลาซอนลาโดเล เอาเดี๋ยวจะเป่าช้าๆนะครับ ซอนเลเลโดลาซอนลาโดเล ซอนเลเลโดลาซอนลาโดเล เสร็จแล้วก็จะตามด้วยวลีที่สอง ยังไม่เป่าตัวสีแดงนะครับ เลโดลาลาโดเลเลโดซีลาซอน เลโดลาลาโดเลเลโดซีลาซอน ถ้าเป่าคล่องแล้วเราก็เป่าโน้ตตัวสีแดงด้วย ก็จะเป็น เลโดลาซอนลาโดเลเลโดซีลาซอน เลโดลาซอนลาโดเลเลโดซีลาซอน บรรทัดนี้จะเล่นสองครั้งนะครับผมก็เลย ทำต่อกันเลยคือไม่ต้องการใส่วงเล็บ ถ้าใส่วงเล็บมันจะ มันจะหน่อยโพดโน้ตมันจะหน่อยโพดมันจะบ่เต็มหน้าจอนะก็เลยเฮ็ดเป็นสองบรรทัดเอาทีนี้จะเป่าให้ฟังนะครับจะเป่าวลีที่หนึ่งกับวลีที่สองให้ฟังเป่าสองรอบนะครับก็คือเป่าทั้งสองบรรทัด ซอนเลเลโดลาซอนลาโดเลเลโดลาซอนลาโดเลเลโดซีลาซอน ซอนเลเลโดลาซอนลาโดเลเลโดลาซอนลาโดเลเลโดซีลาซอน เล่นสองครั้งนะครับวลีที่หนึ่งกับสอง อ่าสังเกตดูมือนะครับ อันนี้คือรอบเดียว ถ้าเล่นสองรอบก็ อันนี้คือโน้ตบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองจริงๆแล้วก็มีแค่สองวลีแต่ว่าเล่น สองครั้งนะครับ ต่อไปโน้ตบรรทัดที่สาม กับโน้ตบรรทัดที่สี่เป็นอันเดียวกันนะครับ ผมก็เลยทำเป็นตัวสีน้ำเงินไว้ ก็จะเป็นวลีที่สามกับวลีที่สี่ เอาวลีที่สามแบบเป่าเฉพาะตัวสีน้ำเงินยังไม่ได้เป่าตัวสีแดงนะครับ ก็จะเป็น ลาลาซอนโดโดซอนลา ลาลาซอนโดโดซอนลา ถ้าเป่าคล่องแล้วก็จะเป็นซอนลาลาซอนโดโดซอนลา ซอนลาลาซอนโดโดซอนลา ต่อไป วลีที่สี่ ลาซอนฟาฟาซอนลาลาซอนฟามีเล มันยาวไปเดี๋ยวจะเอาทีละสองห้องนะครับ ลาซอนฟาฟาซอนลา ลาซอนฟาฟาซอนลา สองห้องหลังก็จะเป็น ลาซอนฟามีเล ลาซอนฟามีเร ถ้าเป่าต่อกัน ลาซอนฟาฟาซอนลาลาซอนฟามีเล ทีนี้เป่าทั้งบรรทัดเป่าตัวสีแดงด้วยก็จะเป็น ซอนลาลาซอนโดโดซอนลาลาซอนฟาฟาซอนลาลาซอนฟามีเล ซอนลาลาซอนโดโดซอนลาลาซอนฟาฟาซอนลาลาซอนฟามีเล วลีที่สามกับสี่นี้ก็จะเล่นสองรอบเหมือนกันนะครับเดี๋ยวผมจะเป่าสองรอบนะครับ รอบสองนี่จะเปลี่ยนจากเสียงซอนเป็นเสียงเรนะครับเพราะว่ามันจะลากยาวมาจากเสียงเรที่วลีที่สี่นะครับ ก็เป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือรอบแรกพอรอบสองก็จะเป็นเลลาทีนี้ รอบสองนี่จะเป็น เลลาลาซอนโดโดซอนลาลาซอนฟาฟาซอนลาลาซอนฟามีเล รอบแรกจะเป็นซอนลา รอบสองนี่จะเป็นเลลานะครับอ่าเดี๋ยวทีนี้จะเป่าสองรอบเลยนะครับวลีที่สามกับที่สี่จะเป่าสองรอบสังเกตดูนะครับ รอบแรกซอนลาลาซอนโดโดซอนลา แต่ว่ารอบสองจะเป็นเลลาลาซอนโดโดซอนลานะครับ หาทีนี้จะเป่าวลีที่หนึ่งกับสองทั้งสองบรรทัดแล้วก็จะเป่าวลีที่สามกับสี่ทั้งสองบรรทัดนะครับช้าๆให้ฟังสักรอบหนึ่งนะครับ ดูอีกครั้งนะครับสอนเลเลโดลาสอนลาโดเลนะครับ วันนี้ก็เอาสั้นๆแค่นี้ก่อนนะครับที่จริงผมทำโน้ตลายน้ำโตนตาดไว้นานแล้วนะแต่ยังไม่ได้สอนก็คงจะรอไปอีกสักสองสามวันเย็นนี้ผมก็มีงานดนตรีแล้วพรุ่งนี้ก็มีทั้งเช้าทั้งเย็นแล้ววันที่สิบสามก็จะมีงานดนตรี วันที่สิบสี่ก็จะมีทั้งเช้าและเย็น วันที่สิบห้าอีกก็จะมีงานดนตรีเพราะฉะนั้นก็ถ้าว่างช่วงไหนหรือสุขภาพยังพอทำได้ผมก็จะทำให้นะครับสำหรับลายน้ำโตนตาด วันนี้ก็ขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับสวัสดีครับ